สวัสดีครับ นี่ครับ แตงโมครับ ปลูกแตงโม ปลูกแตงโมใส่ขี้งัวครับเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ ปลูกแตงโมใส่ขี้งัวครับ ของคุณยายนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่อะไรครับ นี่คืออะไร เอาผ้ามาคลุม เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คืออะไร คุณยายไม่รู้นะครับ ว่าผมเข้ามาครับ ผมเข้ามา โอ้ อันนี้มันลูกใหญ่นี่ครับนี่ ลูกใหญ่มากเลยครับ ดูครับ โอ้โห ถึงว่านะ เอาอะไรมาคลุมไว้เนี่ย กลัวเขาเห็นไงไม่รู้ แตงโมของยายนะครับ ผมให้มาดู อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ยายกลัวเขามาเอานะครับ กลัวขโมยเขามาเอา นี่ครับ นี่มาดูครับ ตรงนี้ นี่ครับ กลัวเขามาขโมยเอา อ๋อ อันนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนี่ครับ นี่ครับนี่ ผมให้ดูครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ ต้นเล็กนิดเดียวครับ แต่ลูกใหญ่มากเลย นี่ครับ